พามาแอบชมอู้ฟู่นะครับมาดูอู้ฟู่วันๆทำอะไรตอนป๊าป๊าหม่าม้าไม่อยู่บ้านอันนี้วันนี้อยู่นะครับก็เลยแอบดูว่า กลางวันเขาทำอะไรบ้าง เนี่ยนี่ต้องแอบดูว่าอยากรู้ว่าแกเล่นอะไร แกรู้นะว่าเราแอบดู ตอนแรกก็เหมือนไม่เห็นอะแต่แกก็ไวหันมาดูเฉย เรามาแอบส่องดู วันๆแกอยู่ตัวเดียวในห้องเนี่ยแล้วเลี้ยงในระบบปิดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดูเล่นคนเดียวแน่ๆเลย จึ๊บ นี่ หมอบละ วันๆก็อยู่ตัวเดียวครับพ่อกับแม่ป๊าป๊าหม่าม้าทำงาน จะรู้ว่าเราแอบถ่าย มาทักทายหน่อย ก็จะกลับ เนี่ยเล่นกับหางตัวเองนี่ นั่น วันก็น่าจะปล่อยพลังด้วยวิธีนี้ เล่นกับหางตัวเอง ชึบ มีเรื่องกับหางตัวเองตลอด เอาใหม่ มีเพื่อนเล่นตลอดนะครับนี่ชูไปละ